นี่คือต้นทางด้านด้านซ้ายคือต้นทางด้านสีแดงนี่คือ ปลายทางนะครับ ผมจะแนะนำง่ายก่อนนะครับก็คือตัวนี้ right trim นะครับ วิธีง่ายก็คือ เท่ากับ ri right เราต้องการ right ขวาก็คือเอาหนึ่งตัวนี้มา แต่เนื่องจากมันมีพยัญชนะเป็น space bar เป็นขยะครับ เราจึงไม่ควร right อย่างเดียวเราจะต้อง trim มันออกมาด้วย trim ครับ enter ได้มาแล้วนะครับเรา copy ลงมามันก็จะได้ port ข้างหลังหมดนะครับแบบนี้นะครับมาดู right trim เอ สาม ครับ ต่อไป ตัวนี้ผมจะใช้ trim mid search ครับ ถ้าเอาแค่ search มาดูนะครับ จะได้ตัวที่ห้าสิบสี่หมายความว่า ถ้าเรา search space bar สองตัวตรงนี้ ครับ มันจะเจอตัวที่ห้าสิบสี่ จะได้ห้าสิบสี่นะครับ เพราะฉะนั้น เราใช้คำว่า mid ได้ mid คือตรงกลาง mid mid อะไรก็คือ mid เอ สาม start number เนี่ยผมใช้คำว่า search ตัวนี้นะครับ และจะต้องบวกสองสาเหตุที่บวกสองเพราะว่า ตัวตัวตัวนี้มีสองตัวนะครับเราบวกไว้ก่อนเลย
กูเข้าไม่ถึง
แล้ว number character เราเข้าใจว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเรา อาจจะใส่ไป หกตัวเลยป้องกันการผิดพลาด ครับห้า
เย็ดเย็ดเย็ด
ครับ ทีนี้มันจะได้ข้อมูลที่ถูกคือจะ พยัญหลักหน่วยเจ็ดก็จะนับได้แค่หนึ่งนะครับ ห้าก็นับได้แค่หนึ่ง สิบเอ็ดเนี่ย หลักสิบก็ได้สอง หนึ่งขีดสี่ได้สาม หนึ่งขีดสิบสี่ได้สี่นะครับ การใช้ตัวนี้นะครับก็คือใช้การ search หาค่าก่อนแล้วมา mid mid ตัวที่เท่าไหร่ trim ออกมาครับ ทีนี้มาดูตัวนี้ sort port sort slot นะครับ ผมจะใช้ mid แล้วก็ find ตัวที่สิบห้าบวกสอง สี่นะครับทำให้ดูนะครับ ก็ mid สาเหตุที่ mid เพราะว่าเราเอาค่าตรงกลางมันไม่ใช่ซ้ายไม่ใช่ด้านขวา MID นะครับ MID ตัวไหนก็คือ เอ สาม คลิกเข้าไปเลย
ไอ้เหี้ย
start number คำว่าเริ่มตัวที่เท่าไหร่นะครับ เราไฟล์ก็ได้นะครับค้นหาหรือ search
ไอ้สัตว์เขารู้จักคำว่าท่อนเพลงด้วย
ไฟล์ find text อะไร
เขารู้จักท่อน verse กับท่อนฮุก
space bar สองอัน เพราะว่า
หรือเขาร้องสลับกัน
จุดนี้จุดนี้จะมี space bar อยู่สองอันสังเกตนะ
กูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะ
หาในไหน หาใน เอ สาม ทีนี้ตรงนี้คำว่า start number คือ start number ตัวที่เท่าไหร่ จากตรงนี้มาแถวเนี้ย ที่จะเจอผมใส่ไว้ประมาณสิบห้า
เพลงเขา Follow Your Heart
คือพยัญชนะที่ สิบห้า
มาจากใจเว้ย
number character ตัวนี้ผมใส่ไว้ห้า
ไม่ต้องให้ใครมา
ก็พอนะครับ
ที่ใจ
โอเค copy มานะครับ มันก็จะได้ค่าถูก
โต้โต้
เหมือนเดิมนะครับ len อีก
โต้โอ้น
สังเกตว่ามันได้เท่ากับห้าเพราะว่าตรงนี้เราเอามาห้าตัว ถ้าเราใส่มาหก มันก็จะได้มาหก เราจึงต้องใช้คำว่า trim T R I M เพื่อลบขยะออกไป มันจะได้ Shelf Slot Port ที่เป็น Slot จริงๆ สังเกตนะครับ จะมีหนึ่งมีสองมีสี่ตรงแล้วนะครับ เป็นอันว่าจบ จบคอลัมน์นี้นะครับ ทีนี้มาดู Port Port เนี่ย คือตรงเนี้ยแถวนี้นะครับ ผมใช้ MID FIND อันนี้ค่อนข้างจะยากนะครับ ผมขออนุญาตแยกออกมาอย่างนี้นะครับ สูตรไฟล์ก่อนนะครับ เท่ากับไฟล์ ไฟล์ text เราต้องการค้นหาอะไรก็คือ space bar สองอัน หาในไหนหาใน เอ สาม นะครับ start number ผมเข้าใจว่าใช้ตัวที่ สิบห้า นะครับ ก็จะได้ ยี่สิบสี่ copy คำว่าได้ ยี่สิบสี่ คือ ไปค้นหาตัวนี้ครับยิบได้ตัวที่ ยี่สิบสี่ นะครับ space bar สองอันตัวนี้ โดยที่เริ่มจากประมาณตัวที่ สิบห้า เจอครับ ทีนี้ตัวที่คำว่า len บี สาม สาเหตุที่ len บี สาม เพราะว่า ข้อมูลที่เราต้องการหาคือตัวนี้ต้องการ Data ตัวนี้ มันอยู่หลังตัวนี้นะครับ ผมก็เลยต้อง search ตัวนี้ไปผสมกับ len นะครับ ก็คือเท่ากับ len บี สาม ตัวนี้นะครับ เราก็ใช้วิธีการเอาตัวนี้ บวกกับตัวนี้ ค่าต่างๆพวกนี้คือเป็นที่อยู่ของจุดเริ่มต้นตัวนี้นั่นเองนะครับ เพราะว่ามันมันมีไม่เท่ากันอย่างนี้ ก็เลยจำเป็นจะต้อง ต้องบอกวิธีการใช้งาน ไฟล์การเลนการบวก มาดูสูตรกัน เท่ากับ mid นะครับ ค่าตรงกลาง mid text อะไรนะครับ start number คือ เริ่มจากตัวอะไรเราก็ไฟล์ ไฟล์ text begin ไหนก็ตัวเดิมนะครับ start number สิบห้า ทีนี้อย่าลืมบวกนะครับบวก len บี สาม เราพิมพ์ไปเลยก็ได้นะครับ วงเล็บปิดนะครับพยายามวงเล็บปิด จะสังเกตว่า mid text start number เนี่ยจบไปแล้วกระบวนการเริ่มถูกแล้ว ทีนี้จะเอามากี่ตัวนะครับเพื่อป้องกันการผิดพลาดเราเอามาสักสิบตัวก่อน เตอร์ดูก่อน จะสังเกตเห็นว่า มันติดสิบสี่มาด้วยครับ ลองลงไปก่อน ทีนี้มันติดสิบสี่เนี่ย ตรงนี้เราอาจจะต้องบวกอีกไปอีกสอง
ไม่เป็นไรครับ
นะครับเราลืมบวกสอง
ไม่ใช่เรื่องสลักสำคัญอะไร
ลองดู มันก็จะได้สังเกตว่ามันอยู่ไม่ตรงตำแหน่งนะครับ
แต่ผมอยาก
สาเหตุที่เราบวกสองเพราะเพราะเรา
คุณของรักของคุณใช่ไหม
ไฟล์ตัวนี้มาสองตัวครับ เราจำเป็นต้องบวกไปอีก ทีนี้เนื่องจาก ถ้าเราลองเลนดู
เห็นแล้วหัวเราะเลย <laughs>
สังเกตมันได้มาสิบ เพราะว่าไอ้ตำแหน่งตรงนี้เราเอามาสิบตัวนะครับเพื่อป้องกันผิดพลาด ทีนี้ เราใช้คำว่า trim เพื่อไม่ให้เกิด
จังหวัดสระบุรี
ขยะนะครับ เป็นนั้นว่าตอนนี้สมบูรณ์แล้วนะครับ
ใช้คำพูดที่
ก็คือมันนับได้คือ
กระตุกจิตกระชากใจ
Port มีแค่หนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้น การใช้งานก็ เราก็จะได้ตรงนี้ เสร็จแล้วนะครับ slot port slot port source sink นะครับ สมบูรณ์เอาไปใช้งานได้ ทีนี้ถามว่าเราจะ insert คอลัมน์มา เพื่อให้เกิดการนับครับเราก็ใช้ง่ายๆเลยเหมือนเดิมครับเท่ากับ if
ลม ลมดี
ถ้าตัวนี้ เท่ากับ ว่างก็เอาตัวนี้ ถ้าไม่ว่างก็ตัวนี้บวกหนึ่งนะครับ ก๊อปมานะครับ มันก็จะเป็นจำนวนที่นับลงไปได้เรื่อยๆนะครับ เท่าที่มี เพื่อเพื่อไป VLOOKUP ว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ก็ขอจบการใช้ trim การใช้ mid การใช้ find
ความคิดเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย
การใช้ len นะครับ การใช้ search ผสม การใช้ right ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ